สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สอสามคู่เนี่ยเอามาจากยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกทั้งหมดเลยนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลาห้าทุ่มตรงไปดูที่กลุ่ม เอ กันก่อนครับนอร์เวย์ครับทีมอันดับสี่ของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสกอตแลนด์ทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดย้อนมาถึงปี สองพันสิบสามเป็นสกอตแลนด์เอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับนอร์เวย์ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางจอร์เจียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางสกอตแลนด์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดอหังการมากนะครับเอาชนะสเปนมาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับนอร์เวย์วันนี้ตรงกลางจะมีทางซันเดอร์เบิร์กนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์ลิงบราวส์ฮาลันครับส่วนทางสกอตแลนด์จะมีทางจอห์นแม็กกินส์นะครับปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางไรอันคริสตี้ครับก็ต้องบอกว่านอร์เวย์สองเกมแรกยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าพวกเขาจะมีเออร์ลิงฮาลันด์อยู่แต่ว่าตำแหน่งอื่นๆไม่ค่อยส่งเสริมเขาเท่าไหร่นะครับต้องมาเจอทางสกอตแลนด์ที่กำลังร้อนแรงมากๆนะครับสองเกมแรกเนี่ยเก็บหกคะแนนเต็มเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือการเอาชนะสเปนที่ผมบอกว่าโอ้มันสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้สกอตแลนด์มาด้วยความมั่นใจครับอย่างน้อยผมมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้ครับคู่นี้นอร์เวย์กับสกอตแลนด์จะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเราไปที่กลุ่ม F กันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูเบลเยียมครับทีมอันดับสองของกลุ่มนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางออสเตรียทีมจ่าฝูงของกลุ่มครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้นย้อนถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นทางเบลเยียมเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเบลเยียมชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็สุดยอดนะครับเอาชนะเยอรมันมาสามประตูต่อสองครับส่วนทางออสเตรียชนะสี่แพ้หนึ่งเหมือนกันครับเกมล่าสุดเอาชนะเอสโตเนียมาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เบลเยียมตรงกลางจะมีทางยูริเตอร์เลมองติเลมองนะฮะโดยหน้าเป้าโรเมลูลูกากูจอมคอนเทนต์นะฮะส่วนทางออสเตรียตรงกลางมาเซลซาบิเซอร์ครับหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกอานาโตวิชครับก็ต้องบอกว่าเบลเยียมวันนี้ขาดเดอบรอยคนเดียวนอกนั้นเรียกมาปึกชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็หลังบอลโลกเนี่ยก็กลับมาคืนฟอร์มเทพอีกครั้งนะครับในบ้านเนี่ยเชื่อใจได้ด้วยนะครับชนะมาแปดเกมติดๆกดไปสามสิบห้าประตูครับต้องมาเจอออสเตรียที่เครื่องร้อนเหมือนกันนะครับชนะมาสี่เกมติดๆแต่ว่าสถิติเกมเยือนในการคัดเลือกบอลยูโรเนี่ยยังต้องตั้งคำถามนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะคู่แข่งได้แค่สองเกมเพราะฉะนั้นดูความน่าจะเป็นต่างๆนานาและเบลเยียมแข็งแกร่งเสมอเวลาเล่นในบ้านผมมองว่าพวกเขาดีพอจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะออสเตรียที่แรงๆตอนนี้ได้เลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปดูเกมที่กลุ่ม E กันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูหมู่เกาะแฟโรครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสาธารณเช็กนะครับโดยเช็กเนี่ยเป็นทีมจ่าฝูงครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะครับเป็นเช็กถล่มเอาชนะหมู่เกาะแฟโรห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับหมู่เกาะแฟโรเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้นอร์ทมาซิโดเนียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเช็กชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางมอลโดวามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับหมู่เกาะแฟโรวันนี้ตรงกลางจะมีทางไมฮาร์ดโอเซนครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสเตฟานราโดซาเยวิชครับส่วนทางเช็กจะมีโทมัสซูเชกตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอดัมฮาโลเชกครับ ก็ต้องบอกว่าหมู่เกาะแฟโรแม้ว่าเกมแรกในคัดเลือกยูโรจะไม่แพ้นะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องเจอของแข็งโป๊กเลยนะครับแล้วมองว่าวันนี้งานหนักหนักมากๆแน่ๆนะครับต้องมาเจอเช็คที่ขุมกำลังเหนือกว่าเยอะแถมวันนี้มากันครบด้วยนะฮะถ้าเล่นในตามมาตรฐานผมมองว่าเช็คไม่น่าจะพลาดเกมนี้ครับผมมองว่าเช็คจะบุกมาตบเอาชนะหมู่เกาะแฟโรสบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับนอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านเสมอทางสกอตแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับเบลเยียมจะเปิดบ้านเอาชนะออสเตรเลียสามประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับหมู่เกาะแฟโรครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางสาธารณเช็กศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ